และนี่คืออาหาร มื้อแรกในวันนี้ของเรา เราอยู่กันกับแดกุยเช่นเคยและนี่คือเสือชีต้าที่มันมีขนาดเล็กเพราะว่าอะไรล่ะแบกุย
และนี่ก็คือเสือชีต้าที่ผมเลี้ยงไว้มานาน สาเหตุที่มันตัวเล็กอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเกิดในพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มฝนไม่เคยตกหรือว่ามันเป็นสัตว์ที่เกิดในหน้าแล้งทำให้ตัวมันไม่สามารถเจริญพันธุ์ได้อย่างถูกต้องก็เลยทำให้มันตัวเล็ก หรือที่คนไทยเรียกกันว่าเมียว นี่แหละครับพี่น้องเสือชีต้าขนาดเล็ก
ถ้าเกิดจะพูดถึงสถาบันวิทยาศาสตร์ก็ได้รองรับแล้วว่าเจ้าเสือชีต้าตัวนี้นั้นเป็นหนึ่งเดียวในโลกเพราะว่ามันผสมพันธุ์กับแมวโพรงหลายคนงงและสงสัยว่าแมวโพรงนั้นคืออะไรแมวโพรงนั้นคือสัตว์พื้นบ้านที่จะอยู่ตามป่าละเมาะแถวแถวหมู่บ้าน ฮ่อมันเป็นสัตว์ที่สุดยอดมากเลยวิเศษมากนะแบกุยนะ
ใช่แล้วครับ นี่คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่อัศจรรย์ที่สุดที่ผมได้พบเจอมาให้ตายเซ
ตอนนี้มันเริ่มมีอาการวิงวิงแน่แล้วภาษาถิ่นเขาเรียกว่ามันจะเงา เราควรจะปล่อยมันไปนะแบกุย ให้มันมีชีวิตให้มันเป็นล่าขี้โกขี้เกียมตามแบบฉบับชีวิตมันเถอะแบกุย
การกระทำเช่นนั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด
และอาหารในมื้อแรกของเราก็เริ่มต้นที่ พาพายาป๊อกป๊อกเป็นชื่อที่ชาวโลกรู้จักกัน หรือที่เขาเรียกกันว่าตำบกหุงเหิมแต่นี่ไม่ค่อยเหิมเท่าไหร่หรอก อ่าแบกุยลองชิมดูซิรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
อืมการกระทำเช่นนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมาก
โอ้เจ้าเสือชีต้าก็อยากจะกินเหมือนกันนะน่ะดูแล้ว
โอ้ให้ตายสิ
รสชาติเผ็ดและเปรี้ยวและเค็มและนัวไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนทานเป็นยังไงรสชาติแบกุย
ตั้งแต่คำแรกที่ได้เข้าปากของผมไปจนถึงกระเพาะลำไส้มันทำให้ผมคิดถึงคุณย่าสมัยแกยังเป็นสาวซึ่งตอนนั้นผมยังเกิดไม่ทันก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร
กินหอดีโวยแม่กูดิส้มไม่แบคือ ไอ้แบกุย
มันก็ต้องส้มอยู่แล้วสิก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันคือส้มตำ
อ๋อส้มตำ มันก็ต้องส้มจริงๆและนอกจากนั้นนี่คือโรซ่าโรซ่าสต๊อก นี่คือน้ำมะเขือเทศผสมกับปลาซาดินที่เรานำมาจากอเลสติกแอเลตา
โลซ่านี่ ผมได้ยินข่าวว่าเพลงเขาดังมากใช่ไหมครับ
ไอ้นั่นมันโลเซ่
เออไม่ใช่ลิซ่าโอ้โห
อ้าวเหรอ แหมเราจะเราจะมั่วกันไปเรื่อยแล้วนะแบกุยนะโอเค ลิซ่าใช่ไหม
ใช่ครับหลังจากที่วงแบ็คพิงค์ได้แยกตัวกันเขาก็หันมาประกอบอาหาร
ทำเป็นปลากระป๋องโลเซ่ โลซ่า
โลซ่า
ลิซ่า โอเค อี พี ต่อไปไปดูกันเราจะพาทุกคน ไปใช้ชีวิตเป็นชาวประมง แบกุย
ครับ
เราจะลงทะเลกัน
ทะเลที่ไหนอ่ะ
เราต้องไปแถวแปซิฟิกหรืออันดามันท้องทะเลที่สวยงามของเมืองไทย
แต่สิ่งที่ทำให้ผมสงสัยก็คือการเดินทางไป
เราจะไปด้วยรถอีแต๊ก เราจะเดินทางกันสี่วันห้าคืนอาจจะถึงประมาณโคกอีโดยและเราไปต่อรถไฟหวานเย็นชั้นสามซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยสัมผัส หรือเราจะตีตั๋วเครื่องบินกันดีโอ้ไม่แบกุยไม่ไม่มันเปลือง
ผมว่าการตีตั๋วเครื่องบินนั้นผมไม่ค่อยถูกใจแต่ถ้าเป็นการตีกะหรี่ตีหม้อเนี่ยผมถูกใจยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเราจะนั่งรถไฟและแวะไปตีกะหรี่กันก่อนโดยไม่ตีตั๋วเครื่องบิน
พิกัด พิกัดของเราอยู่ที่ชลบุรีแถวบ่อวินที่ไหนนะ
ทะเลทอง
ทะเลทองทุกคนเราจะไปทะเลทองสุดยอดจริงทะเลทองโอเค อี พี หน้าเจอกันที่ทะเลทอง
ให้ตายสิ